สวยเดี๋ยวนี้ดีต่อใจ การดูแลผิวในช่วงรักษาสิว รู้ไหมการดูแลผิวที่ถูกต้องในช่วงนี้เป็นสิ่งสำคัญไม่แพ้การรักษาสิว ถ้าดูแลไม่ดีแทนที่สิวจะหายผิวอาจยิ่งแย่ลงได้ โดยให้ใส่ใจตั้งแต่ขั้นตอนการล้างหน้าเลือกใช้สิ่งล้างหน้าที่อ่อนโยน อย่างเจลล้างหน้าไรฟา 15 เป็นเจลอ่อนใส มี zinc PCA โซเดียม PCA ช่วยเติมความชุ่มชื้นลดการระคายเคืองป้องกันการเกิดสิว เติมความชุ่มชื้นให้ผิวด้วยอควาเจล พร้อมเพิ่มประสิทธิภาพการบำรุงด้วยเม็ดบีดวิตามินอ e และโปรไบโอติก ช่วยบำรุงผิวลดการระคายเคือง ใช้ทาทั่วใบหน้าเป็นประจำเช้าเย็น แล้วทากันแดดเพื่อป้องกันรอยดำจากสิว เพราะแสงแดดมีผลทำให้รอยแดงและรอยดำจากสิวเข้มขึ้นและหายช้าลง เลือกใช้เนอริสซันบล็อก SPF 30 เป็นครีมกันแดดที่ผสมสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะ กันได้ทั้งรังสี UVA และ UVB ใช้ทาทั่วใบหน้าเป็นประจำทุกวัน มีจำหน่ายพร้อมบริการฟรีที่ศูนย์หมอมวลชน